สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะ <laughs> ก็มาอยู่กันในวันที่ 2 ของ Acecraft นะ คือเขาเป็นเกมที่ต้องบอกก่อนนะว่าขี้งกเพชรจริงๆเลยก็คือ เพชรในเกมนี้ได้ค่อนข้างจะยากมากนะ เราควรเอาเพชรมาซื้ออะไรในตอนเริ่มนะ เท่าที่เล่นตอนนี้นะ คือถ้าเราเล่นมาด้วยกันเนี่ย สมมติใครที่เล่นอยู่ตอนนี้นะ ก็แนะนำว่าให้ มา เล่นตรงนี้นะ คือเจ้า เอาเพชรมาสุ่มในร้านค้าที่เป็นเกณฑ์ทับฟ้านี้นะ ทีละ300 300อันเนี้ยเขาจะ มีโอกาสได้นักบินระดับยอดเยี่ยมใน10ครั้ง ซึ่ง นักบินเนี่ยมันออกยากมากเลยนะ ถ้าเราไปสุ่มเกณฑ์นักบินธรรมดาเนี่ย ตอนนั้นก็คือแบบพอดีมันได้ตั๋วมาใช่ไหมก็ทยอยใช้ไปคู่กับเพชร ก็สุ่มไปครบ10ครั้ง ปรากฏว่ามันไม่ได้นักบินนะ มันได้ wingman wingman คือ item ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ ต้องอธิบายก่อน นักบินก็คือนักบิน ส่วน wingman นะคือ item อย่างเช่นคลังของฮองอันเนี้ยก็เหมือนกันนะ เขาก็จะให้ wingman ใช่ไหม เพราะงั้นเราไม่อยากได้ wingman นะ เราอยากได้ item เพิ่มว่ามันเป็นยังไง ก็อยากได้นักบินเพิ่มว่าเป็นยังไงใช่ไหมว่าแบบเรามีนักบิน2คนเป็นยังไง ปรากฏว่ายังไม่ได้นะ ก็ เดี๋ยวค่อยๆเก็บเพชรมาเพื่อซื้อเจ้าเกณฑ์ทับฟ้าเนี้ย มันก็จะ ได้นักบินเพิ่มอีกคนหนึ่งนะ เราจะได้รู้ว่ามีนักบิน2คนแล้วเป็นยังไง มันอาจจะได้ตัวที่คู่กันหรือไม่คู่กันก็ไม่เป็นไร เอาแค่ว่าให้มันได้มาอีกสักตัวหนึ่งให้มันครบคู่เป็น2ตัวก็พอเวลาไปเล่นนะ เสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของ ตรงนี้ item ทางขวานี่อุปกรณ์นี่อุปกรณ์ ตรงในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยที่ใส่ติดตัวตรงนี้เนี่ยนะ ก็คือ มันเพิ่มเลเวลใช่ไหมมันถอยได้นะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปกังวลมาก มันก็จะคล้ายๆเกมอะไรกะปิปลาร้าป่ะจำไม่ได้ ก็คือเพิ่มแล้วถอยได้ อย่างเช่นว่าอย่างเงี้ย เรากดเข้าไปที่กุญแจไขลานเวลานะ เราอยากจะเพิ่มเลเวลให้เขาเราก็อัปเกรดด่วนไปก่อน เสร็จแล้วพอเราจะเปลี่ยนชิ้นใช่ไหมเราก็ถอยมาเลย ลดเลเวลปุ๊บ ได้ของกลับคืนมาหมดเลยนะ ก็เป็นอย่างนี้ เราก็อัปเกรดไปเลย ไม่ต้องซีเรียส เพราะงั้นถามว่าการอัปเกรดอันเนี้ยมันคือเราก็ทำคล้ายๆกับเจ้าเกมกะปิปลาร้านะ ก็คือ มาอัพอันนี้ อัพอันนั้นหรืออะไรยังไงเพื่อให้มันผ่านด่าน อย่างเช่นว่า damage เราน้อยเราก็ไปอัพอันที่มันเพิ่ม damage ก่อน เอาเงินที่เรามี เพราะว่าทรัพยากรมันมีเท่าเดิมอะนะ เราก็อัพอันนี้ดู อัพอันนั้นดูอะไรเงี้ย ค่อยๆอัพไปอัพมาให้มัน balance กับ การต่อสู้ของเรา ส่วนของการปรับแต่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะว่าตัวละครเราตอนนี้มันเลเวลไปถึงเท่าไหร่แล้วก็ว่าไป แล้วก็จะมีตรงนี้Wingman เนี่ย Wingman นี่ไงเข้ามาตรงนี้นะคือเข้ามาอันที่2ที่นักบินเนี่ยอ๋อตัวบังอยู่ <laughs> ตัวคนพูดบังอยู่นะไอหัวข้อที่2นักบินใช่ไหมแล้วก็เลือกเข้าไปที่ยานของเรา Wingman นี่ตรงนี้ได้นักบินแล้วก็ Wingman เราก็มาฝึกนะคอยฝึกเขาเรื่อยๆให้มันเลเวลสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้นี่จูนพลัง ก็มีนะแต่ว่ายังไม่ค่อยแน่ใจว่าจูนพลังยังไง ส่วน Wingman ก็คือไอเทมตอนนี้มี2อันนะบวกดาวได้ถ้าเราได้ซ้ำมาอันนี้บังเอิญได้ซ้ำมานะก็เลยเอามากดเลื่อนขั้นมันก็จะยิงแรงขึ้นอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็จะมีอาวุธ2อัน แล้วก็มีด่านที่มันโผล่ขึ้นมาใหม่ตอนนี้ซึ่งยากมากนะมันคือทางด้านขวาล่างตรงนี้ ข้างๆคำว่าเริ่มนะ ลานตะลึงเนี่ยเกมลานตะลึงอันนี้คือยากมากนะมันแบบ ให้เรา บุกไปทั้งหมดกี่ด่านก็ว่าไปเพื่อจะเก็บ กล่องสมบัตินะก็ พยายามเล่นแล้วนะธรรมดาก็สู้ไม่ได้ elite ยิงไม่เหลือเลยคือศัตรูยิงแรงมากแล้วก็เรายิงไม่เข้าเลยนะก็ เดี๋ยวคงต้องค่อยๆมาทยอยเล่น ในโหมดเนี้ยเขาจะมีไอเตาปฏิกรณ์พลังงานที่เอาไว้อัปเกรดอันเนี้ยแต่ยังไม่รู้รายละเอียดมากนะเดี๋ยวถ้าพอเล่นผ่านได้ก็จะได้รู้มากขึ้นเดี๋ยวมารายงานให้ฟังอีกทีหนึ่ง เพราะงั้นถามว่าใน1วันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะก็หลังจากที่พลังมันเพิ่มไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ว่างมานั่งเล่นนะแบบมันตอน1ด่านอะไรเงี้ยมันใช้เวลาเยอะ ก็ให้เราเข้าไปตรงทางซ้ายของคำว่าเริ่มนะ มันจะมีทดสอบอาณาจักรตรงเนี้ย เราก็ใช้30ค่าไฟฟ้า30 Energy นะมากดผ่านด่านพวกนี้ก็ได้เพื่อรับไอเทมตามที่มันจะแจกนะแต่เราต้องเคยผ่านก่อนนะมันถึงจะรับได้อย่างเช่นว่าอย่างเงี้ย ใช้ Combat Point เท่าไหร่เราก็กดรับไปเลยไอ้ตรงที่เป็นรูปรีมันก็จะได้ของมาตามที่เรากดไปนะ อ่ะ คราวนี้มาเล่นอะไรให้ดูดีมันจะมีโหมดที่แบบเล่นเป็นแบบ เล่นกับคนอื่นนะเดี๋ยวนึงมันอยู่ไหนนะ ไม่ใช่นะมันจะมีโหมดที่เล่นกับ ผู้อื่นได้ อ๋อมันอยู่ในไออันนี้แหละนี่เนี่ยซ้ายบนเนี่ยโหมดผู้ช่วยนักบินนะ ลองเข้าไปเล่นมาทีหนึ่งแล้วนะปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมเล่นนะคือแบบกลายเป็นว่ายืนยิงอยู่คนเดียวนะแล้วแบบสู้ยากมากอ่ะเรามาลองเล่นดูกันกดหาเกมนี่เจอแล้วพบแมชมีคนช่วยเล่นก็ถือโอเค เลือกนักบินของท่าน ขออย่างเดียวอย่าให้เขา AFK มาแล้ว เราอยู่ทางซ้ายนะ ช่วยกันยิงช่วยกันยิงถ้าช่วยกันยิงเงี้ยโอเคอึ๊บหลบไม่ได้ ของมาต้อง รีบเก็บหน่อยนะมันจะมีเลือดมีอะไรมันต้องแย่งกันเก็บเลยนะ อึ๊บหลบหลบช่วยกันช่วยกัน อึ๊บโอ้ยหลบไม่พ้น โอ้โอ เราก็อยากได้เลือดนะขอเลือด แล้วถ้าเพื่อนตายเนี่ยเราต้องรีบไปยืนชุบ ให้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนแม่งวิ่งเข้าไปเก็บของเร็วมากเลยขอโทษพูดจาไม่เพราะเพื่อนเข้าไปเก็บ item แบบเร็วมากเลยเราแย่งไม่ทันเลยนะเราไม่มีค่าพลังเพิ่มเลยเฮ้ยแบ่งเราบ้างเด้ โอ้โหไม่แบ่งเลยเว้ย เพราะว่าตอนจบเนี่ยมันจะมีว่าใคร damage เยอะกว่ากันนะ มันไวจังวะ <laughs> อึ๊บหลบ โอเคเคลียร์ได้ตัวหนึ่งละ ขอ item เราบ้างสิ นายจะวิ่งเข้าไปเก็บคนเดียวงี้ไม่ได้เด้ มัน <laughs> ไม่ balance นะเราไม่มี damage เลย หลบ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 การโจมตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบให้ได้ โอเคเคลียร์ได้2ตัวแล้ว โอ้จะตายคู่แล้วเนี่ย คือ <laughs> อ๋อหลบเอื้อเพื่อนล่วง ได้อยู่ได้อยู่ เข้าไปแย่งบ้างนะคือแบบ มันแย่งเราอยู่คนเดียวอ๋อเอ้ยตายคู่โอ้โหจบเลยเห็นไหม <laughs> เนี่ยคือเพื่อนเรามันแบบวิ่งเข้าไปแย่ง item อยู่คนเดียว <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไม่แบ่งเราเลยอ่ะคือแบบวิ่งเข้าไปเก็บ item อยู่คนเดียวกะว่าจะแบบโชว์แบกเหรอ คนเดิมนี่นะ ใช่หรือไม่ <laughs> รู้นิสัยแล้วเดี๋ยววิ่งเข้าไปแย่งบ้าง <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ นี่แน่นี่แน่แย่งบ้าง <laughs> เกมนี้แสดงให้รู้ถึงนิสัยของเรา ว่าเป็นคนประเภทไหน ตอนเล่นคนเดียวนี่ก็ ไม่เสียเลือดเยอะขนาดนี้นะ item เสียดาย item ไปแล้ว item ไปแล้ว มันห่วงแย่งเราอ่ะ โอ๊ย มันห่วงแย่งเราจนจะตายแล้วเนี่ย เคลียร์ได้เลยเว้ย เราก็อยากได้เลือดเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยมันวิ่งแย่งเราตลอดเลยนะชุบหน่อยเดี๋ยวชุบหน่อย ขอบใจมาก หลบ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 การโจมตีโอ๊ย หลบให้ได้สิ ตายไป จริงนะมันห่วงแย่งเรามากนะโอ๊ยนี่แน่เราไม่สนใจเราแย่งให้หมด จะมา เก็บอยู่คนเดียวไม่ได้นะนี่โหมดแห่งความเขาเรียกว่าโหมดแห่งความเห็นแก่ตัวอ๋อ โอ้โหกระสุนมัน รัวมากแล้วต้องมองตัวของเรากับฝ่ายตรงข้ามด้วย มึงไปเก็บไปเอ้ยนายไปเก็บนายไปเก็บ แล้วถ้าตายเดี๋ยวลืม ชุบให้ด้วยโอ๊ยโอ้โอ้หลบหลบหนังสือโอ๊ย ตายตาย อุ้ยมันกระสุนแบบท่วมจอเลยนะ หลบหลบ ชุบขึ้นมา ต้องผัดกันชุบ หลบ หลบการโจมตีสิ โอ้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  กระสุนท่วมจออึ๊บ ชุบผัดกันชุบอ๋อผัดกันเป็นลม <laughs> เอ้ยสามัคคีไว้ก่อน ถึงแม้ว่าเราจะแย่งกันแต่เราก็ต้องสามัคคีกันนะเพื่อน โอ๊ยอ๋อ เอาไม่ไหวโดนบีบ โอ้โห ดุดันและเกรี้ยวกราดนี่ถ้าเลือกเล่นต่อก็ต้องเจอกันอีกนะ <laughs> แสดงถึงเขาเรียกว่านิสัยส่วนตัวมาเอ้าเกมหมุนติ้วติ้วติ้วไม่ยอมไปต่อ พอเราผ่านสักหน่อยเราก็จะได้ไอเทมนะเรามาดูก่อนได้ไอเทมอะไรบ้างขอของดีๆหน่อยได้เพชรเนี่ยมันแจกเพชรงกมากเลยกดทีละ300แจกทีละ30ขี้งกสุดๆเนี่ยได้50เงี้ยมันจะไปพอยาไส้อะไร ลองเล่นอีกดี <laughs> เจอคนเดิมมาเนี้ยไม่ใช่นะโอเคคนละคน คือเกมมันก็หาไอเทมค่อนข้างจะยากอะนะก็เลยอาจจะทำให้ ยากนิดหนึ่ง ไอตัวนี้เก่งนะ เฮ้ยเนี่ยเพื่อนไม่เล่นอีกแล้วเพื่อนยืนหมุนติ้วเลย เพื่อนแบบ ไม่อยู่ในสนามรบ แต่ไม่อยู่ในสนามรบงี้ก็ เห็นป่าวว่าศัตรูมันจะง่ายกว่าเดิมนะ เนี่ยมันจะแบบบางทีมันเจออย่างเงี้ยแต่พอเมื่อกี้พอศัตรูมันมา แบบ เหมือนมีเพื่อนช่วยกันสู้เนี่ยเห็นป่ะเห็นความยากใช่ไหมเมื่อกี้ยากมากนะ เฮ้ยอยากเก็บไอเทมอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอเทมดันหลุดไปตรงขอบนะเมื่อกี้โอ้โหเนี่ยเพื่อน ไม่ขยับ โอ้ตาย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  เติมเลือด <laughs> เติมเลือดก่อนโอ้โห ทำไมเพื่อนทำอย่างนี้ล่ะ ชุบชีวิตเพื่อนเล่นๆ เนี่ยเหมือนแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนไม่ขยับเพื่อน AFK นะมันก็จะ ด่านมันจะง่ายขึ้นเห็นป่ะ โอ้โหไม่ไหวเนี่ย แต่ถ้าคนเดียวบางทีไปได้4เวฟเลยนะ เพราะว่าไม่โหดมากเมื่อกี้เห็นแบบพอเล่น2คนนี่ศัตรู ยิงกระหน่ำแบบหารูไม่เจอเลยว่าอยู่ตรงไหน แต่มันก็จะไม่สนุกเท่ากับเล่น2คนนะมันไม่ได้แย่งกันไม่ได้แสดงนิสัยที่แท้จริงออกมา <laughs> แต่ถ้าเราเลเวลเยอะกันทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดกว่านี้ด้วยหรือเปล่านะอ้อยโอ้โหขายอ้อ2รอบโดน2รอบติด เติมเลือดเติมเลือด โอ้โหเต็มหน้าเลย เฮ้ยหลบใครหลบไม่ได้สิ ยิงสถานกลับไป ดูความยากเดี๋ยวเห็นไหมง่ายขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นปะ โอเคเรียบร้อย2 wave แล้วเอื้อ2ตัวอึ๊บ โอ้ยโอ้โห โอ้โหเยอะ หลบแบบสุดขอบเลยโอ้โอ้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วอ้วอ้ว โอ้โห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  อะ เติมเลือดไม่ทันแล้วตายแล้วเอื้อ ศัตรูโหดมากนะอ้าวแล้วดันเราออกจากด่านเลยอ่ะโหทำไมเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเกมบั๊กปะเนี่ย เปิด ไพ่เนี่ยมันเหมือนเอาไปกดขายแบ่งกันได้นะแต่ยังไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรมากมายนะคือ ไพ่เนี่ยถ้าเราสะสมได้มันก็จะแลกเพชรได้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้เยอะมากนะ กลับไปรับของขวัญกัน โอ้โหขอเพื่อนเก่งๆแบบเทพๆเหมือนอย่างเมื่อกี้หน่อยสู้ช่วยกันสู้สนุกกว่า เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะมันก็จะหมด4รอบพอดีเหมือนเล่นได้วันละประมาณ5รอบนะ ปิง คือมันแบบมันเหมือนมันรู้นะว่าเพื่อนเรา AFK มันปรับความยากให้เห็นปะ แต่เล่นด้วยกันก็มันดีนะมันรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ย <laughs> แสดงนิสัยออกมาสิ เนี่ยแสดงนิสัยอันชั่วร้ายของเราออกมามันน่าจะให้ไอเทมอย่างละ2อันนะมันเวลามันแบบนั้นอาจจะได้อย่างน้อยก็แบ่งกันเติมเลือดอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบต้องแย่งกันเติมเลือดด้วยโหดไป ไอแบบไม่ได้ไอเทมเนี่ยยังไม่เป็นไรนะแต่แบบไม่ได้เลือดด้วยนี่มันก็ไม่ไหวมันสู้ไม่ไหวเอาค้างอีกค้างค้างค้างอีก ค้างนะแล้วก็คือโอกาสที่เล่นก็คือหายไปเลยนะเกมบั๊ก ช่างน่าเศร้ายิ่งนัก เดี๋ยวพาไปลองดูไอ้ด่านที่เป็นเกมลานตะลึงอันนี้นะที่เป็นเบต้าเนี่ยคือยากมากนะ เขาจะให้เราเล่นเพื่อที่จะเอาหีบสมบัติใช่ไหมเดี๋ยวลองเล่นแบบแค่ ด่านหนึ่งก็พอนะไม่ผ่าน เนี่ยมันให้เอาเครื่องบินไปได้3ลำแต่เรามีลำเดียวนะก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ยิ่งสู้ไม่ได้เลย มันยากมาก แสดงว่าด่านเนี้ยเราต้องมีอย่างน้อย3ลำนะถึงจะมีโอกาสสู้ได้ มา เลือกอาวุธกันก่อนเอาพลุตามรอยก่อนนะก็คือ missile นั่นเอง ไม่น่าจะผ่านนะเดี๋ยวเล่นให้ดูสักรอบหนึ่ง เอา อันนี้เอาสายฟ้ามา ไอ้จรวด missile เนี่ยมันกวนมากเลยนะจรวด missile มันล่องหนได้ไม่รู้ว่ามันล่องหนอย่างนี้จริงๆหรือมัน bug อะ <laughs> แต่มันเห็นว่ามันกระพริบกระพริบแล้วก็หายไปแล้วคือแบบหลบยากมากด้วยความที่มันหายไปจำไม่ได้มันอยู่ไหน การอีโวนี่ก็ค่อนข้างสำคัญนะมันทำให้กระสุนแรงมาก ไอหมู Wi-Fi นี่ก็คือ กระสุนกวนมาก เฮ้ยฆ่ามันให้ได้ เอานี่เราเอาไฟฟ้ามาก่อนนะ กระสุนธรรมดาด้านหน้าเนี่ยอัปเกรดก็คือสำคัญมากนะเพราะว่ายิงไปด้านหน้ามันเป็นการยิงที่ง่ายที่สุดละ เพิ่มยิงด้านหน้าไว้ก่อนนะ เพราะเล็งตรงง่ายสุด โอเค เพิ่มนี่ผุตามรอยนะ โอ๊ยโอ๊ย มันเริ่มรัวท่วมจอนะบางทีมันก็จะไม่เหลือที่หลบไปเลยคือแบบยากมาก หลบไปได้เจ้าปีศาจแคคเกอร์ เพิ่มอันนี้นาฬิกาทรายนะเพราะว่าเราอยากได้ท่าใหม่ไง โอ๊ยโอ๊ยเนี่ยมันปาไอ้ดาวไอ้ลูกดอกเนี่ย ลูกดอกมันล่องหนได้เห็นป่ะ มันกระพริบกระพริบสักพักหนึ่งลูกดอกก็จะล่องหนแล้วแบบ หลบยากมากอ่ะ ไม่รู้ว่าหลบเข้าไปตอนที่มันล่องหนเนี่ยแบบ จะแบบหลบ damage ได้หรือเปล่านะแบบพอล่องหนปุ๊บก็พุ่งผ่านเข้าไปเลยอะไรเงี้ย ปึ๊บอย่างเงี้ย อาจจะได้ก็ได้นะมันต้องลองดูนะ ถ้าได้ก็คือโอเค จะได้รู้ว่าอ๋อแบบรอมันกระพริบแล้วก็พุ่งผ่านไปเลยอะไรเงี้ย เอ้ยหลบบอสตัวนี้ยังไม่เคยเจอนะ ดูดมายิงจึ๊ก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 โอ้โหเยอะมาก เยอะไปนะบางที ไม่มีรูเลย หลบออกซ้ายโอเค ประหลอดสุดท้ายแล้วนะ ตายนะโอเคตายไป คิดว่าถ้าเกิดเรามียาน3ลำพอตายลำที่2มันน่าจะออกมานะนี่ก็คาดเดานะ แสดงว่ามันสำคัญมากมันเหมือนมียาน3ลำไง ไม่งั้นมันสู้ไม่ไหว หลบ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  นี่ท่าใหม่ เอากระสุนธรรมดาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยอัพท่าถัดไป เฮ้ยโอ้โหไม่มีที่หลบอ๋อ มาพร้อมกัน2ตัวแบบไม่ให้หลบเลยนะ นี่เพิ่ม super missile ติดตาม homing ไอหมู Wi-Fi คือกระสุนของหมู Wi-Fi เวลายิงลงมาถึงด้านล่างๆมันจะขยายใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งด้วยนะเพราะงั้นต้องหาจังหวะหลบให้มันพอดีพอดี อาจจะผ่านก็ได้นะนี่คือโหมด easy <laughs> อ๋อจะตายแล้วขอเลือดหน่อยขอเติมเลือดหน่อย อ๋อตายเรียบร้อย เนี่ยยากมากเลยนะ มันให้เราไปที่ไอเตาปฏิกรณ์พลังงานแต่ว่ายังไม่ได้ของมันก็เลยแบบเหมือนอัพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องได้ไอเจ้า ขวดยาเนี่ยมานะแล้วมันแบบ มันเหมือนมันต้องชนะ ไปเรื่อยๆมันถึงจะได้เห็นป่ะพอชนะมันก็จะได้เนี่ย essence พลังงานซึ่งยังไม่มีนะมันก็ ไม่ได้ไงตัวละครมันน้อยไปนะถ้าเรามีนักบิน3คนน่าจะสู้ได้สบายมากเลยเมื่อกี้ไปถึงเวฟที่12แล้วป่ะ เนาะเพราะงั้นสำหรับ เกมนี้นะ <laughs> ก็ขี้เหนียวเพชรมากนะเดี๋ยวจะพยายามให้ได้นักบินอีกสัก2ลำอ่ะมันน่าจะต้องได้สัก 2-3 ลำให้มันพอดีแบบจำนวนด่านอะไรเงี้ย คือความโหดของตัวละครเราแบบอัปเกรดมันก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าถ้าไม่มีตัวเลยมันสู้ไม่ได้นะมันอย่างที่เห็นมันแบบบางทีมันยิงเรารัวมากเราต้องมีลำที่2มาสู้หรืออะไรเงี้ยคิดว่ามันคงจะบินออกมาเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้าละกันจะพยายามหายานลำที่2ให้ได้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไงเพราะไม่งั้นมันก็จะเล่นให้ดูซ้ำๆเหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรอะนะต้องมียานลำที่2จะได้รู้ว่า อ๋อมันบินออกมาอย่างนี้นะแล้วแบบเราต้องหาอาวุธเพิ่มหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันไปนะ เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.